ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven สวัสดีครับ ต่อครับ เมื่อวานต่อเข้าไปที่เว็บ iTeen นะครับ มีน้องๆกลุ่มหนึ่งเข้ามาโพสต์ว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยอยากได้พาไปเดินตลาดบองมาเช่ เลยอยากจะให้ต่อเนี่ยแนะนำให้หน่อย เขาจะได้มีข้อมูลพาเพื่อนๆเขาไปเที่ยว น้องๆขอมาแบบนี้เดี๋ยวพี่ต่อจัดให้ครับ ตลาดบองมาเช่ เป็นศูนย์รวมของกินของฝากของอร่อย ที่ถูกรวบรวมไว้ทุกภาค นอกจากนั้นนะครับ ยังมีตลาดนัดคนเดิน ขายของที่ระลึก เสื้อผ้าของแต่งบ้านจิปาถะ ของทั้งในประเทศและต่างประเทศมากมายเลยครับ การเดินทางไปก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดมาจากถนนวิภาวดีเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายตรงแยกวัดเสมียนนารี พอข้ามทางรถไฟไปปุ๊บมองด้านซ้าย เราจะพบ 7-11 และอีกสักประมาณ 200 เมตรเนี่ย เราก็จะพบตลาดบองมาเช่ครับ
Like that necklace, so cordial, so rotten. Kiss, kiss, let's meet.
และถ้าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยมีสถานที่เที่ยวอยากจะแนะนำนะครับ เข้ามาโพสต์ได้ที่ www.iteen-tv.com สุดท้ายต้องขอขอบคุณ 7-Eleven เพื่อนที่รู้ใจของต่อด้วยครับ ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven